ประสบการณ์ The Series ความเดิมตอนที่แล้ว เราได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยณบริษัทแห่งหนึ่ง ในขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่จู่ๆก็มีข่าวด่วนแจ้งมาว่า มีฆาตกรหลบหนี ซึ่งฆ่าคนมาแล้วกว่า 40 ราย เหยื่อส่วนใหญ่ทำงานกะดึก โอ้เข้าทางสุดๆ เหยื่อรายต่อไปดิฉันแน่นอนแหม ซึ่งลางสังหรณ์แม่นสุดๆ เพราะจู่ๆก็เกิดเรื่องให้สะดุ้งตุ้งแช่มาเป็นช่วงๆ แถมยังโดนโทรขู่เอาชีวิตกลางป้อม ดิฉันจึงไม่รอช้า โกยเผ่นสตาร์ทรถหนีทันที หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร มันจะตามมายังที่ทำงานใหม่หรือไม่ ติดตามและรับชมต่อได้เลยค่ะ MIYUKI เอาล่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราเริ่มงานแล้ว หลังจากที่เราขับรถหนีออกมาจากที่ทำงานเก่าที่เราอยู่ที่ป้อม เราถูก monster บุกแล้วตอนนี้โอเค ลูกค้านึกว่า monster วิ่งมาซะน่า กลัวเชียว
Can I have candy, please?
candy เหรอคะได้ค่ะ สักครู่นะคะ candy อยู่ใส่วะ candy อ่ะ candy candy นี่ค่ะ candy ค่ะลูกค้า ลูกค้าจ่ายเงินยังคะ อ้าวไปเลยเหรอ อ๋อ คือเขาไปดูหนัง เขารีบไปดูหนังใช่ไหมอยากเห็นจังเลยโรงหนังเป็นยังไงบ้างเนี่ย อ๋อ มีห้องน้ำชายตรงนี้ห้องน้ำหญิงว้ายว้ายลูกค้ามาแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะ
Can I have candy, please?
candy candy ได้ค่ะ candy ต่อค่ะ อันนี้ค่ะ เอาอีกแล้ว มีปืนอยู่ใต้นี้อีกแล้ว โอ้โหขายของชัวร์เล่นความรู้สึกเราอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูหน่อย ตรงนี้มีอะไรมั่งนะ โรงหนังหมูว้ามาแล้วลูกค้ามาลูกค้ามา สวัสดีค่ะ สักครู่นะคะลูกค้า
May I get a popcorn?
ป๊อปคอร์นอ้าวแล้วไหนลูกค้าอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ป๊อปคอร์นได้ค่ะ สักครู่ค่ะ รสอะไรคะเนี่ยรสเค็มหรือเปล่าหรือคาราเมลชีสหรือเปล่าเนี่ย เราสามารถดูได้ไหมคะ อ๋อเขามีแต่รสสำเร็จรูปน่าจะเป็นรสเกลือ <laughs> รสเค็มนะคะรสเค็ม ไม่มีคนให้ทิปเราเลยเหรอ เสียใจจัง สวัสดีค่ะเอาลูกค้าท่านเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> ได้ค่ะ candy ค่ะ candy ค่ะนี่ค่ะลูกค้า รีบเข้าโรงกันเลย นำขยะไปที่ถังขยะด้านนอกหลังอาคาร ไหนขยะอันนี้แน่ๆ โอเค ด้านนอกหลังอาคาร ก็หวังอยู่นะว่ามันคงไม่ตามมาไอ้ตัวนั้นอะที่เราขับรถหนีมา แต่ถ้ามันไม่ตามมามันก็จะไม่ใช่ภาคต่อสิ ด้านหลังอาคารเดินทางนี้หรือเปล่าโอ้เดินไกลมาก หรือเราเดินมาผิดทางเนี่ยอาจจะต้องเดินอีกทางนึงหรือเปล่าเนี่ย เราไม่กลัวแล้วหรอก ถ้ามันโผล่มาแล้วไม่กลัวแล้ว เรารอดมาครั้งหนึ่งแล้ว เราก็ต้องรอดต่อไป รอให้ลูกค้ามาถึงมากขึ้นเนาะรอให้ลูกค้ามากขึ้น ตอนนี้ยังมากไม่พอสินะ มากแบบนี้นิดหน่อยๆ <laughs> คุยอะไรคนเดียวเนี่ย <laughs> สงสารทุกคนจังเลยค่ะต้องมาแปลภาษาของดิฉันอีกทีนึง <laughs> มา เรามารอทุกคนกันดีกว่าค่ะ มีใครเคยไปดูหนังรอบดึกแบบนี้บ้างไหมคะ MIYUKI ยังไม่เคยไปอย่างนี้ เลย
Give me a soda.
โซดาได้ค่ะได้ค่ะอยากรู้มากเลยบรรยากาศตอนกลางลงหนังตอนกลางคืนเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถ้าใครเคยไปอ่ะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าว้าย <laughs> โอ้ย มันมางี้เลยเหรอ โอ้
May I get a popcorn?
ป๊อปคอร์นโอ้โห มันตามมาถึงนี่เลยมันวาร์ปอาจใส่มีกล้องวงจรปิดไหมเนี่ย ฮะ ทำไมไม่มีกล้องวงจรปิดเลยอะ จะได้เอาหลักฐานเมื่อกี้ไปให้คุณตำรวจอะให้คุณตำรวจช่วยหน่อย ค่ะ สวัสดีค่ะ
Give me a soda.
ได้ค่ะ นี่ค่ะลูกค้าค่ะ โอ้โหใจหายหมด สะดุ้งเลยนะเมื่อกี้สะดุ้งเลย มันจะโผล่มาอีกไหมเนี่ยหันซ้ายหันขวาก่อน กลัว ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
Give me a soda.
ได้ค่ะโซดาได้ค่ะมาแล้วค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เข้าไปดูหนังกันรัวๆเลย ต้องซ่อมเครื่องป๊อปคอร์นเครื่องอ๋อเครื่องพังเครื่องพัง ใช้งานมานานก็งี้แหละมีพังบ้างอะไรบ้าง เรียบร้อยค่ะซ่อมเรียบร้อยแล้ว คืนที่สอง โอ้โหมันตามมายันที่ทำงานใหม่เลยสรุปมันคือฆาตกรที่หลบหนีหรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าฆาตกรบ้าอะไรมันวาร์ปมาใส่อย่างนี้ได้อะ โอเครอลูกค้าค่ะ รอลูกค้าต่อ ไม่มีเนาะ <laughs> กลัวมันโผล่มาเร็ว
Give me a soda.
ได้ค่ะโซดาค่ะนี่ค่ะลูกค้า ขอบพระคุณที่ใช้บริการนะคะ ที่จริงมันไม่ควรจะมีอะไรแบบนี้เลยเนาะลูกค้าก็ตั้งเยอะตั้งแยะ มันไม่ควรโผล่มาอย่างนี้เลย มาแล้วลูกค้าอีกท่านหนึ่ง แฝดท่านเมื่อกี้หรือเปล่าคะ เนี่ย
Give me a soda.
ได้ค่ะลูกค้าค่ะ นี่ค่ะโซดาของท่านนะคะ หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเพิ่มแล้วนะ
May I get a popcorn?
ป๊อปคอร์นได้ค่ะป๊อปคอร์นค่ะนี่ค่ะลูกค้าค่ะ ขอให้อร่อยนะคะ มีปืนหลอกล่ออยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย บอกตัวเองว่าเติมไหม <laughs> จะได้มีอาวุธสู้ไหว
Give me a soda.
โอเคค่ะโซดา บล็อกซี่ค่ะบ็อกซี่ ลูกค้าเยอะเต็มไปหมดเลยโอ้ เอาอย่างนี้โรงหนังที่ฉายอยู่ก็ดับหมดอะสิ ใช่ไหม ลูกค้าน่าจะออกมาโวยวายกันแล้วนะคะเนี่ย ออกมาเถอะค่ะ ออกมาเป็นเพื่อนกันหน่อย เอาละต้องไปที่ตรงนั้นเนี่ย มันใช่แน่ๆ มันต้องมีเหตุการณ์อีกแล้ว ชัวร์ป้าบ โอ้โห แล้วเป็นแบบบล็อกแบบ โอ้กดเลย วิ่งแล้วนะ ทุกคนเตรียมวิ่งกันนะ1 2 3วิ่ง มันต้องมาแน่ๆเลย วิ่งนั่นไง มันบอกให้วิ่งแล้ว มันตามมาแน่ๆ ชัวร์เลยมันมาจากด้านหลัง โอ้นั่นไง ไอ้หน้าขาวมันตามมาถึงนี่เลยวิ่งวิ่งก่อน มาดิ อ้าว อะไรวะ โธ่กลัวกล้องวงจรปิดในนี้สิใช่ไหมกลัวกล้องวงจรปิดในโรงหนัง <laughs> กลัวใช่ไหมล่ะ กลัวโดนจับได้อะไรเงี้ย พูดถึงนะ แล้วโทรหาคุณตำรวจเลยไม่ได้หรอ มันตามเรามาตั้งแต่ที่ทำงานเก่าแล้วนะ
May I get a popcorn?
สวัสดีค่ะ ป๊อปคอร์นได้ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้ารบกวนทีค่ะ ว่าข้างในยังมีคนอยู่ไหม รบกวนช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวขอตามลูกค้าไปก่อนตุลูกค้าค่ะ อ้าว หือ ลูกค้าหาย อย่าบอกนะว่าลูกค้าที่นี่เขามีพลังงานบางอย่างกันทุกคนเลยอ่ะ
Give me a soda.
เดี๋ยวเดินตามคนนี้ก่อน อาจจะคิดไปเองเราตามเขาก่อน เขาน่าจะเดินเข้าห้องอย่างไวมาก โอ้โหชัดเลย ชัดเลยทุกคน ที่มันเป็นโรงหนังที่มีพลังงานบางอย่าง มองลูกค้า ไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว
May I get a popcorn?
ได้ค่ะได้ค่ะป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นนี่ค่ะ ถึงว่าเขาไม่ให้ทิปเราสักบาทเลย <laughs> เอ้ามีทิปอยู่บ้าบอเนี่ยมีเหรียญเล็กๆด้วยมีอยู่ ใช่ไหม มาแล้วลูกค้าอีกท่านมาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะ
Give me a soda.
ได้ค่ะ โซดาทานให้อร่อยนะคะ อึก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 อร่อยเลยค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ เข้าโรงหนังแล้วก็ไปหมดเลยทำความสะอาดพื้น อ่ะ ไม้กวาดอยู่ตรงนี้ ความไม้กวาดกวาดพื้นมองหากองขยะรอบๆ ได้ค่ะทั้งหมด12 กองนะคะ กวาดกวาดกวาด อุ้ยอะไรไฟกระพริบ อะไรเนี่ย มีข่าวหนังสือพิมพ์อะไรด้วยหรือเปล่าเอากระพริบอีกแล้วนะ เล่นกับความรู้สึกคนอีกแล้วนะ เอากระพริบอีก โอ้โห อู้อย่า มีไม้กวาดนะฟาดนะ ถามจริง ใจเต้นแรงอย่างนี้ยังต้องกวาดพื้นต่ออีกเหรอ อะไร โอ้ มันมาเป็นช่วงๆเลย มันจะโผล่มาอีกแน่เลยอย่า หัวใจกระพริบอีกแล้วกระพริบอีกแล้ว โอ้โห กรี๊ดใส่หน้าโรงหนังเนี่ยไม่ได้ลูกค้าจะเดินออกมาไหมว่ากรี๊ดทำไมมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ กวาดก่อนกวาดก่อนโอ้ ไอ้บ้าเอ้า โอ้ประตูเปิดได้ด้วยในโรงหนัง เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆก็ มีเป็นเหมือน อะไรสักอย่าง ไม่มีลูกค้าเลยนี่หว่า จู่ๆเมื่อกี้ก็มีแบบเหมือนแสงออร่าแดงๆเกิดอะไรขึ้นคะเอ้าเมื่อกี้มันมีแบบเหมือน อะไร ว้าย ไอ้บ้า เอ้ยกวาดกวาดกวาด ไปลงเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ลืมกวาดข้างในค่ะไม่รู้ว่ามี หรือเปล่าหรือไม่มี ไม่มีมั้งน่าจะคิดไปเอง ไม่มีไม่มีไม่มีโหเล่นอย่างนี้เลยเหรอตกใจประตูโอ้ย โอ้ย โอ้ย อย่าเล่นแบบนี้ ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม โอ้ ห้องน้ำห้องน้ำมีไหมไม่มีไม่มีอู้อะไร เสียงอะไรแปะเมื่อกี้ประตูปิดเอง ไม่มีมี มันต้องโผล่มาอีกแน่เลยทุกคน อย่า เยอะเฮ้ยตกใจโอ้ประตูเปิดเองกูตัวกลัวเด้อตกใจหมด มันจะโผล่มาอีกไหมเนี่ย เวลากวาดทีก็แบบวงแดงๆโผล่มา เป็นออร่ารอบๆข้างนอกไม่นะเอ้ย โอ้โห โอ้ยอย่าทำแบบนี้สิไม่ตลกเลยนะ ทำไมทำงานกะดึกมีพนักงานคนเดียวเนี่ย เพื่อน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 เคยไปดูโรงหนังตอนกลางคืนไหมอยากทราบมากเลยค่ะปกติเขามีพนักงานโรงหนังกะดึกคนเดียวเหรอคะ อันนี้ไม่ทราบค่ะทำไมถังขยะไม่มีเข้าไปได้ไหมอ๋อเข้าตรงนี้ได้ ไม่มีเหรอ ไม่มีอ่ะทุกคน เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะหาก่อน ข้างนอกปะไม่น่าจะนะมันน่าจะอยู่ข้างในเนาะ ใช่ไหม ห้องตรงนู้นแหละข้างบนหรือเปล่าที่นั่งโรงหนังข้างบนอะไรเงี้ย เดินไปดูก่อนเดินไปดูก่อน มันทำไฟกระพริบอะมันทำให้เราตกใจ มีไหมตามช่องตามช่อง ไม่มี ว้ายโอ้โห อย่าเล่นแบบนี้ ตรงนี้เราทำไปแล้วอ่ะ อาจจะมีก็ได้อาจจะมีเพิ่มมา โอ้นี่ไง ตาลายตั้งนานอย่า โอ้อย่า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  อย่ามาเล่นกับความรู้สึกของคน เดี๋ยวตกใจเผลอกดปุ่มปิดคอมทำยังไงล่ะเนี่ย เล่นไม่รู้เรื่องเลย ว้ายอะไร <laughs> ประชิดประชิดโคตรประชิดโอ้ย พี่ไม่เอาอย่าทำแบบนี้ โอ้โห เอางี้เลยเหรอ แล้วอีกอันหนึ่งหายไปไหนอ่ะ พื้นมันลายอ้ออยู่นี่นี่หว่าตั้งหาตั้งนาน อันสุดท้าย กัดฟัน โอ้คืนที่3โอ้ ฉันกรี๊ดเหนื่อยมากคอฉันแตกมากเลย และแน่นอนว่าจะคืนที่3เป็นไปได้สูงว่าเป็นคืนตัดสินชะตากรรมชีวิตของดิฉัน คืนนี้ดิฉันจะเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ไปหาตำรวจได้ไหมไปสถานีโรงพักอะไรเงี้ย สถานีตำรวจ <laughs> สถานีโรงพักโอเคก็ได้หมดแหละ
Give me a soda.
โอเคโซดาค่ะ ดิฉันอยากไปหาคุณตำรวจมากเลยค่ะให้เขาแบบช่วยดิฉันหน่อยตอนนี้ดิฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย ใจหายมากไม่รู้มันจะโผล่มาอีกตอนไหน
Give me a soda.
โซดาได้ค่ะลูกค้า ประตูเขาก็มีการแบบดีเลย์หน่อยๆเนาะแบบว่าประตูเปิดมานานแล้วค่อยปิด หันไปอีกทีนึงไม่มีคนแต่ประตูปิดอะไรเงี้ยน่ากลัวมาก มาแล้วลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ ป๊อปคอร์นได้ค่ะได้ค่ะ
May I get a popcorn?
นี่ค่ะขอบพระคุณค่ะ ลูกค้าอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหมคะ ถูพื้น บ่อน้ำถู 0/5 คว้าไม้ถูพื้นและถูพื้น นี่ไม้กวาดไม้ถูอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม้ถูก่อน สวัสดีค่ะ ไม้ถูอยู่นี่เองเก็บถูพื้น มันต้องโผล่มาอีกแน่ๆเลยจากประสบการณ์ยังไม่โผล่มาโอเค ถูพื้น มาหรือยัง ยังไม่โผล่มา ถูอีกนิดนึง ฮันเน่ ยังไม่น่าจะมีอะไรโผล่มาแล้วแหละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่มีแล้วโอเคจบแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ไป กลับไปที่ที่ของเรากันดีกว่า ร้อยลูกค้ามาถึงโอเคค่ะ ลูกค้ามาแล้ววิ่งดุ่มๆมาแล้วดุ่มๆสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
Can I have candy, please?
ได้เลยค่ะนี่ค่ะ candy ของคุณลูกค้านะคะ ทานให้อร่อยนะคะลูกค้าค่ะ แต่ลูกค้าที่นี่ก็มีพลังงานจริงๆแหละค่ะดิฉันเข้าไปทำความสะอาดไม่มีลูกค้าสักท่านเหลือเลย สวัสดีค่ะ
Give me a soda.
ได้ค่ะได้ค่ะนี่ค่ะลูกค้า อยากให้คุณลูกค้าอยู่ด้วยกันจังเลยแบบว่าจะไม่มีลูกค้าสักท่านแบบมานั่งเล่นโทรศัพท์แถวนี้เป็นเพื่อนหน่อยเหรอคะ ไม่มีจริงๆเหรอคะ เหงามากเลยดิฉันให้อนุญาตให้ ชาร์จ
May I get a popcorn?
ป๊อปคอร์นได้ค่ะจะบอกอนุญาตให้ชาร์จก็ไม่ได้ดิฉันไม่ใช่เจ้าของนี่หว่าดิฉันมี power bank นะคะ ชาร์จเล่นตรงนี้ได้เลยค่ะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปกันเลยลูกค้า โอ้ โห โอ้โหถามจริงนะคะ ลูกค้าเพิ่งเดินผ่านไปไม่ได้กระจกแตกนี่อะไรเนี่ย ฉันจะไปหาคุณ ไปหาที่ไหนไม่ต้องมา วินาทีเพื่อหลบหนีก่อนที่จะสายเกินไปหลบหนีไปหลบไหนวะคุณหารถของคุณออกไปก่อนที่มันจะสายคันไหนวะรถเรา45 วิวิ่งก่อน สักคันดิวะมันต้องมีสักคันดิ โอ้ยโอ้ย45 วิคันไหนคันเราวะ คันไหนคันของเราวะเนี่ย โอ้ยนี่คันเรารถเรารถเรารถเราทุกคนไปไปหนีหนี ทันไหมทันไหม โอ้ย โอ้ไม่ ทำไมล่ะโอ้หลบหนีแล้วแต่ว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรโอ้สรุปเราจบ ดีนะคะแต่เขาจำสแกร์เล่นเฉยๆอ๋อ เอาละค่ะถ้ามีซีรีส์ต่อจากนี้เราจะมาทำต่อเพิ่มแน่นอนค่ะเพราะว่าประสบการณ์ทำงานกะดึกนี่แหละเป็นอะไรที่แบบว่า ตื่นเต้นและเร้าใจมากๆเลยอะ